เอาแล้วทีนี้มาว่าต่อครับ
ที่เราพยายามจะทำเอง แต่ว่าไม่มีประโยชน์เลย
อ๋อทำเองอยู่ที่บ้านปฏิบัติอยู่ที่บ้าน นะครับ ถ้าพูดแค่ว่าเป็นการเจริญสติแล้วก็ใช้ได้ แต่ว่าเจริญปัญญาเนี่ย มองไม่เห็นนะครับว่าจะปัญญาจะเกิดได้อย่างไรในสถานที่แบบนั้น นะครับ ประการแรกนะครับ กำหนด นามรูปหรือขันธ์ห้านะก่อนที่จะเห็นเกิดดับอะไรเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงก่อนนะครับว่าเป็นเพียงนามและรูป ถ้าตรงนี้ยังไม่มีเราจะไปเห็นความเกิดขึ้นดับไปของอะไร ความเกิดดับมันต้องเกิดดับของขันธ์ห้าไม่ใช่ของสัตว์ของคนอะไร ต้องเพราะฉะนั้นปัญญาขั้นแรกที่จะต้องเห็นนะครับที่เกิดขึ้นมานะก็เกี่ยวกับยอมรับตามความเป็นจริงเพียงแค่นี้เท่านั้นเป็นเพียงนามรูปหรือขันธ์ห้า แต่เวลาอยู่ที่บ้านน่ะ ไอ้เดี๋ยวก่อนเนี่ยไอ้ที่เห็นพอเห็นว่าเป็นนามรูปหรือเป็นขันธ์ห้านะเท่ากับปฏิเสธอะไร ก็เท่ากับปฏิเสธอัตตา นะครับอัตตาไม่มี นะอัตตานี่เรา นะครับไอ้ที่รับรู้อยู่ว่าเป็นนามเป็นรูปมันเนื่องในอัตภาพนี้นี่ครับซึ่งอัตภาพนี้ถ้าเราไม่ กำหนดอย่างนั้นเราก็ยังสำคัญว่าเป็นเรา นะครับ พอไปกำหนดโดยความเป็นนามเป็นรูปนะครับก็ ที่เห็นชัดก่อนเป็นอันดับแรกก็คือว่าขจัดความเป็นเราออกไป นะ การที่จะทำอย่างนี้ได้โดยสะดวกนะก็ต้องอาศัยปัจจัย แวดล้อมเกื้อกูลด้วย นะครับ อะไรอะไรต่างๆในบ้านเราอะนะครับ ไอ้ที่จะช่วยเห็น ว่ามันเป็นอนัตตาเป็นเพียงเป็นนามเป็นรูปเนี่ยแหมมันหายากจริงนะครับ ห้องไอ้ที่เราเข้าไปอยู่ก็ของเรา นะไอ้ของเรามีเพราะมีอะไรเห็นไหมก็มีเรา มันย้ำถึงเราอยู่เรื่อย นะครับ พอเสียงกริ้งโทรศัพท์ก็อาจจะมาถึงเขาโทรมาถึงเรา นะ มันเป็นเราไปหมดไม่ว่าเรื่องอะไร นะครับ อะไรที่จะทำความ ต้องทำความ ทำตามความจำเป็นนะครับ นะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีเราแต่ก็อดมีเราแทรกเข้าไปไม่ได้ นะทำน้ำหกเจ็ด นะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นโต๊ะเราเห็นไหมโต๊ะคนอื่นก็จะเปื้อนจะอะไรเราไม่สนใจ แต่ถ้าเป็นโต๊ะเราเปื้อนเช็ดนั่นนะความรู้สึกว่าเป็นเราเฝงเข้าไป นะครับ แต่ถึงกับซักเสื้อซักผ้าเองอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เสื้อผ้าของเรา นะในความรู้สึกว่าจะต้องจำเป็นต้องซัก ไม่ซักไม่ได้ เพราะว่ามันมีทุกข์เกี่ยวกับ การที่เสื้อมันสกปรกใช้มาหลายวันมันหมักหมมอะไรอย่างเงี้ย นะ มันก็มีได้ยาก นะครับทำเพราะความรักตัวจะเป็นส่วนใหญ่เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน การกินการอยู่ ในบ้านนะทำด้วยอำนาจความรักตัว จะเป็นส่วนใหญ่ นะ เมื่อรักตัวก็เท่ากับว่ามีตัวมันคอยย้ำเรื่องตัวอยู่เรื่อยเรื่องอัตตาอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้นควรจะปลีกไปในสถานที่อื่นที่มันตัดความเกี่ยวข้องว่าเป็นของเราเข้าไปให้มากๆก่อนนะครับขนาดนั้นยังลำบากเลยคิดดูเลย นะ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในนั้นในที่นั้น โอกาสที่จะทำไม่ใช่เพราะความรักตัวแต่ทำเพราะจำเป็นเกี่ยวกับว่ามันมีทุกข์ให้ต้องทำนะเราจึงมองพอจะมองเห็นได้ นะครับอยู่ที่บ้านลำบากนอกจากคนปฏิบัติเป็นจากที่วิเวก ทั้งหลายมาก่อนแล้วนะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นแล้วก็วางใจได้แม้อยู่ที่บ้านก็ปฏิบัติได้ <coughs> นะ แค่ไหนจึงเรียกว่าเป็นแล้วเลยคือว่านามรูปเนี่ยไม่ต้องคอยกำหนดว่าเป็นนามอะไรรูปอะไรนามรูปขึ้น เพียงแต่ว่า มีสมาธิ นิดหน่อยที่ก็เรียกว่าคณิกาสมาธิตั้งอยู่ในอารมณ์เฉพาะหน้าที่สนใจอยู่ความเป็นนามเป็นรูปก็ขึ้นได้เลยอย่างนั้นเรียกว่าชำนาญแล้ว <coughs> ไม่ต้องไปถึงญาณนักก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งพูดเรื่องญาณนะ ยิ่งยากก็ได้กันอยู่ <coughs> นะเพราะฉะนั้นนะครับต้องมาต่อตรงนี้อีกพูดค้างอยู่ นะในการที่ไปกำหนดเวลาว่าจะต้องนั่งเท่านั้น ครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถล้วนแต่เป็นการทำขึ้นมาเพื่อจะดูมันเป็นพิธีการไปหมด อีกประการหนึ่งเราก็ทราบอยู่กันอยู่ว่าพระพุทธเจ้า ทรงแนะนำให้เรารู้ของจริงที่มีอยู่แล้วตามปกติ นะครับ เรามีเราเป็นตามปกตินั่นแหละนะ <coughs> เราไม่รู้เราไม่ดูเราไม่กำหนดเราก็เลยไม่รู้ความจริง เมื่อจะรู้ความจริงก็อย่าไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาพอเกิดเปลี่ยนแปลงเท่านั้น นะมันจะมีสาระเข้ามาทีเดียว ว่าจะทำให้เราเกิดปัญญาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ไม่มีโอกาสและที่จะเห็นความจริงที่มีที่เป็นตามปกติ นะครับ นั่ง ครึ่งชั่วโมงอย่างนี้นี่จัดขึ้นมาให้นั่งครึ่งชั่วโมง ไอ้ชีวิตปกติของเราเรามีคือความคิดอย่างนี้ไหมจะเวลาจะนั่งจะเดินจะทำอะไรก็แล้วแต่ฉันจะนั่งสักครึ่งชั่วโมงจะเดินสัก2 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้มีไหม มันไม่มีชีวิตปกติของคน นอกจากว่าประสงค์จะทำกิจอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นพิเศษที่จะต้องนั่งไปนานเท่านั้น แต่นั่นไม่ใช่เรื่องปกติปกติแล้วเราก็ แล้วแต่ นะครับนั่งลง ไม่มีหรอกจะกำหนดเวลาว่าจะนาน เท่านั้นกี่นาทีอะไรก็แล้วแต่นะครับปวดเมื่อยเมื่อไหร่ก็สิ้นสุดกันแค่นั้นก็เปลี่ยนอิริยาบถกันไป นี่อย่างนี้ นี่ไปบังคับให้เขานั่งครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้มันเป็นการทำขึ้น นะครับสิ่งที่ทำขึ้นจะเป็นสาระ สิ่งที่เป็นสาระและเราไม่อาจจะเจริญปัญญาให้เห็นว่าไม่เป็นสาระได้ นะครับ <coughs> อาศัยได้ตั้งแต่ต้นนะ คิดดูก็รายการพระ ในสมัยโบราณนะครับไม่เห็นท่านมีการปฏิบัติกันอย่างนี้เลย นะครับ ท่าทางอะไรพิเศษก็ไม่มีนะว่าจะต้องนั่งท่านั้นเดินท่านี้ไม่มี แต่การจัดท่าขึ้นมาก็อีกนั่นแหละล้วนแต่เป็นสาระ นะครับว่าดีสาระว่าดีทำอย่างนี้แล้วจะเกิดปัญญาจะแสดงความจริงให้เราเห็นเราเข้าใจผิด ที่แท้แล้วเป็นไปโดยประการตรงข้าม นะครับ ประโยชน์ของการเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ กำหนดอยู่แล้วนะ ว่าเราเนี่ยจะต้องเดินจะต้องยืนจะต้องนั่งจะต้องนอน นะครับ เพราะว่ามันมีทุกข์คือความปวดเมื่อยประจำอิริยาบถอยู่ เมื่อจะเปลี่ยนอิริยาบถ นะก็เปลี่ยนไปเพราะเหตุเพียงแค่นี้เท่านั้น ทำไมเปลี่ยนแล้วจะต้องไปเดินท่านั้นถ้าจะเดิน นะเปลี่ยนเป็นนั่งแล้วทำไมจะต้องนั่งท่านั้นถ้าจะนั่ง นะครับไม่ถูกนะครับอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าตัณหานุสัย นะแอบอิงเข้าไปทำให้เราคิดจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ ไปดูวิธีปฏิบัติบางสำนักบอกว่า พระโยคาวจรทั้งหลาย พวกท่านนั่งกันมานานแล้ว ขอให้ลุกขึ้นเดินจงกรมเสียบ้าง ก็ลุกพร้อมเพรียงกันหมดเลยนะครับ เดินตามกันไปเป็นแถวเดียว นะเอามือไขว้หลังไว้เดี๋ยวจิตจะฟุ้งซ่านถ้าเอามือแฝงอยู่ข้างตัวบอกเป็นท่าเป็นทางไปหมด นะ เคยปรากฏในคัมภีร์บ้างหรือเปล่าว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ปฏิบัติอย่างนี้ นะครับ พระภิกษุทั้งหลายที่ท่านหา บิณฑบาตเลี้ยงชีพนะครับ ท่านไปกันเป็น คณะ นะครับ บางทีก็ไปกันเป็นคณะ 4-5 รูปพร้อมๆกันไปในละแวกบ้าน นะ ในหมู่ภิกษุเหล่านั้นที่ปฏิบัติก็มีที่ไม่ปฏิบัติก็มีคนทั้งหลายเห็นท่านเดินก็รู้แต่ว่าท่านเป็นคนสำรวมเท่านั้น นะครับ คือได้สำรวมไม่เที่ยวเดี๋ยวดูนั่นดูนี่ลอกแลกไปข้างทาง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ ถ้าเกิดเดินเป็นหมู่ มีเกิดมีผู้ปฏิบัติสักคนในหมู่นั้นชาวบ้านก็รู้กันหมด เพราะท่าเดินของท่านจะต้องผิดปกติไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะครับ ซึ่งถ้าลำบากถ้าเป็นเช่นนั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ นะยิ่งในยุคปัจจุบันต้องข้ามถนนอะไรต่ออะไรนะครับ แม้เคร่งครัดไม่ยอมรับรู้อะไรทั้งนั้น นะไฟเขียวไฟแดงอะไรยังไงรถกำลังผ่านได้โดยสะดวกพรวดพลาดข้ามไปเดี๋ยวก็ถูกรถยนต์ชนตาย นะครับ ในเวลานั้นแม้ตาดูอะไรอยู่ก็เจริญธรรมะได้ ใครบอกว่าเวลาจะเจริญธรรมะต้องปิดตา นะครับพระพุทธเจ้าตรัสไว้ที่ไหนว่าปัญญาจะเกิดขึ้นแก่คนที่ปิดตาเท่านั้น นะ ลืมตานั่นแหละนะครับถูกแล้ว นะ การปฏิบัติเนี่ยผมอยากจะพูด ในวันนี้นะครับเอาเป็นเพียงเกริ่นก่อนว่า ความจริงเนี่ยท่านต้องการจะให้รู้ยังไงนะครับประสงค์อะไร นะครับ การปฏิบัติเนี่ยพูดอีกทีเนี่ยนะเป็นการสำรวมนะเป็นเรื่องของความสำรวมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นะ โดยเฉพาะสำรวมอินทรีย์หก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถึงได้ตรัสว่าความสำรวมทางตา นะเป็นเหตุทำประโยชน์ให้สำเร็จจักขุนาสังวโรสาธุเป็นต้นนะครับ แล้วมาตรัสรวบยอดว่า ถ้าหากว่าสำรวมได้ทุกทวารแล้ว ก็จะหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง นะ ธรรมที่ตรัสไว้ในท้ายสุดเป็นเครื่องบอกว่าการปฏิบัติไม่พ้นไปจากเรื่องสำรวมหรอกนะครับ ไม่พ้นไปจากเรื่องสำรวมทวารทั้งหลายหรอก นะ ทีนี้เราถ้าหากว่าเรามาปิดตาปิดหูซะ นะครับหลับตาก็อย่าให้เห็นอะไร ในเวลานั่ง หลับตาก็อย่าให้เห็นอะไรในเวลาเดิน อันนี้ผมไม่ได้พูดตลกนะในเวลาเดินที่ผมพูดมี สำนักแถวชลบุรีแม้แต่เดินก็ให้เดินหลับตา ดีที่กะไว้ดีนะว่ากี่ก้าวแล้วก็กลับมาถ้าไม่กะแล้วก็ตกศาลาเลยนะ ไปหลับตาแบบนั้นนะครับ ทีนี้ความสำรวมตาเนี่ยจะมีเมื่อไหร่ เมื่อเราลืมตาดูรูปไม่ใช่เราหลับตาถ้าหลับตาแล้วก็เป็นอันว่าความสำรวมไม่อาจจะเกิดได้ นะครับ เวลาที่ตาเห็นรูปจึงจะมีการสำรวมตาเวลาที่หูได้ยินเสียงจึงจะมีการสำรวมหูอย่างนี้เป็นต้นนะ จึงจะมีการสำรวมทวารนั้นๆได้ นะครับเพราะคำว่าสำรวมก็หมายความว่าเห็นเข้าแล้วได้ยินเข้าแล้ว ไม่ถือเอานิมิตอนุพยัญชนะ ในสิ่งที่เห็นหรือในสิ่งที่ได้ยินว่าเป็นคนเป็นสัตว์เป็นหญิงเป็นชาย หญิงชายที่ว่านั้นสูงต่ำดำขาวประการใดไม่ถือเอาทั้งนั้นนะครับ ซึ่งจะไม่ถือเอาอย่างนี้นะได้ก็เกี่ยวกับว่า เวลาที่เห็นเวลาที่ได้ยินไม่ใช่เวลาที่ หลับตาไม่ยอมไม่เห็น ปิดหูไม่ยอมให้ได้ยินไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ นี่ก็เหมือนกันก็เข้าตรงเหตุผลว่าตัณหาเกิดที่ไหนละตัณหาก็ต้องเกิดที่นั่น แต่ว่าย้ายมาทางอายตนะเทียบให้เห็นชัดเท่านั้นเอง นะครับ ท่านเกิดตัณหาเวลาไหนก็เวลาที่ตาเห็นรูป คืออายตนะภายในได้แก่ตากระทบอายตนะภายนอกอันได้แก่รูปหรือภาพ นะ หรืออายตนะภายในคือหูกระทบอายตนะภายนอกคือเสียงอย่างนี้เป็นต้น นะครับตรงนั้นแหละ นะจะเกิดตัณหาได้ เมื่อจะละตัณหาก็ต้องละในเวลานี้สิครับคือในเวลาที่ตาเห็นรูปเป็นต้นนะ เพราะตัณหาจะอาศัยการเห็นเกิดขึ้น จะอาศัยการได้ยินเป็นต้นเกิดขึ้น นะครับ ท่านถึงได้ให้คำอธิ ความหมายของคำว่าอายตนะไว้ยังไงล่ะครับ ว่าที่ต่อให้สังสารวัฏยืดเยื้อ นะครับ หมายความว่าตาเนี่ยไปต่อกับรูปเข้าหูกับไปต่อกับเสียงเข้าสังสารวัฏยืดเยื้อเพราะอะไรเพราะมีสังโยชน์คือตัวตัณหาเข้ามาเชื่อม ตาเข้าไว้กับรูปเชื่อมหูเข้าไว้กับเสียง เป็นต้นสังโยชน์นั่นนะแปลว่ากิเลสเครื่องประกอบหรือกิเลสเครื่องเชื่อมก็ได้ นะครับเชื่อมตาเข้าไว้กับหูเชื่อม หูเข้าไว้กับเสียงเป็นต้นเพราะฉะนั้นเมื่อจะละตัณหาก็ต้องเวลานั้นสิครับ พูดง่ายๆว่าต่อสังสารวัฏที่ไหนเราจะปฏิบัติตัดสังสารวัฏก็ต้องไปตัดที่นั่น ไม่ใช่ตัดที่พระพุทธรูปที่เราเพ่ง นะครับที่ดวงอะไรที่ทำขึ้นมาเพื่อจะเพ่งนะครับ หลักการมันอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการหลับตาหลับหูอะไรทั้งนั้น นะ หลับตาจะเห็นอะไรมันก็เห็นแต่ความมืดมันจะไปเห็นความจริง นะพระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ล้วนแต่ว่าให้ลืมตามองโลกตามความเป็นจริงนะครับ มี นักบวชภายนอก นะครับที่พระพุทธเจ้า เสด็จเข้าไปถามวิธีปฏิบัติของเขา ว่าการปฏิบัติของท่านเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาก็บอกว่าสำรวมอินทรีย์ นะสำรวมอินทรีย์ของท่านเนี่ยเป็นยังไงเขาก็บอกว่า หลับตาจะอย่าให้เห็นภาพ ปิดหูจะอย่าให้ได้ยินเสียง ว่าไปตามทวารจนครบ นะ ทีนี้ก็จะถามต่อไปว่าท่านต้องหลับตาตลอดเวลาหรือต้อง เปิดหูตลอดเวลา ปิดหูตลอดเวลาหรือ เขาก็บอกว่าไม่อาจทำอย่างนั้นได้ก็จริงเนี่ยเขาต้องไปเที่ยวพุทธาจารย์หาเลี้ยง ชีพเขาก็เวลานั้นก็ลืมตา นะพระองค์ก็ตรัสสำทับว่าถ้าอย่างนั้นไอ้ความสำรวมอินทรีย์ของท่าน นะ มีเป็นครั้งคราวคือเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มี นะ เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านสู้คนตาบอดหูหนวกไม่ได้มีตลอดเวลาสำรวมอินทรีย์ นะ พอพบตรัสอย่างนี้แล้วเขาก็เกิดชอบใจขึ้นมาเพราะไม่เคยนึกนะ ให้เห็นการเปรียบเทียบอย่างนี้ ก็ตรัสถามก็ทูลถามพระพุทธเจ้าบ้างว่าในธรรมวินัยของพระองค์แหละ ปฏิบัติอะไรยังไงพระองค์ก็ตรัสว่าก็สำรวมอินทรีย์ สำรวมอินทรีย์ของท่านเป็นยังไง ก็คือว่าในเวลาที่ตาเห็นรูป ก็ไม่ถือเอานิมิตอายุพยัญชนะในเวลาที่ตาในหูได้ยินเสียงก็ไม่ถือเอานิมิตอนุพยัญชนะอย่างนี้เป็นต้นคือมีการเห็นการได้ยินได้ เขาฟังอย่างนี้แล้วก็ชอบใจ นะครับ เขาก็อยากจะปฏิบัติอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำให้บวชแค่ก่อน เขาบวช ได้ไม่นานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไปนะครับ เรื่องเป็นอย่างนี้นะนี่ก็ชี้ชัดแล้วไม่ว่าไม่มีการหลับตาปิดหูอะไร เราไม่ได้เจริญฌานนี่ครับ ที่จะต้องไปหลับตาปิดหูอะไร นะครับเราเจริญปัญญา นะเพราะว่าตัณหาจะสิ้นไปก็ด้วยปัญญา นะครับปัญญาตอนนั้นละตัณหาได้ นะครับเกี่ยวกับปัญญาไปเล็งเห็นไอ้ความไม่เป็นสาระ คือเห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเข้าจึงละตัณหาได้ เพราะตัณหาก็เป็นไปโดยถือว่าเป็นสาระนะครับ โดยเกี่ยวกับเล็งเห็นว่าเป็นสาระ นะก็มาสรุปตรงที่ว่าปฏิปทานั้นจะต้องเป็นไปเพื่อละตัณหาจึงจะเป็นปฏิปทาที่ถูกต้อง ในข้อนี้แหละ เอามาสำรวจการปฏิบัติของท่านทั้งหลายได้ ว่าที่แท้แล้วเป็นไปเพื่อ ป้องกันตัณหาหรือละตัณหาหรือเปล่าหรือว่า ยังเปิดโอกาสให้ตัณหาเข้าอาศัยได้อยู่ นะครับ อย่าเข้าใจว่าพอเราไปปฏิบัติแล้วตัณหาจะกลัวแหมเป็นตัวสั่นนะครับเปล่าเลย นะก็มีช่องมีโอกาสที่จะอาศัยทั้งเยอะแยะนั่นแหละ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ไม่เข้าใจซะก่อนว่าปฏิบัติกันไปทำไม เพื่อประโยชน์อะไร นะครับ อันนี้ยิ่งแย่ใหญ่เลยนะไม่มีโอกาสจะละตัณหาได้เลยเพราะเข้าใจผิดมาตั้งแต่ต้น บางคนเห็นว่าได้บุญจึงปฏิบัติ นะบางคนเห็นว่าได้ญาณจึงปฏิบัติ บางคนก็เพื่อความสงบจิต นะครับเพื่อนั่นเพื่อนี่สารพัดจะเพื่อ นะจะเพื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ล้วนแต่ว่า ต้องการจะได้มา เมื่อต้องการจะได้มาแล้วมันจะไปพ้นจากตัณหาที่ตรงไหน นะครับ บุคคลกำจัดตัณหานั่นนะ เพื่อประโยชน์อะไร เพื่อที่จะไม่ได้มาซึ่งอะไรสักนิดแม้แต่ขันก็ไม่เอาคิดดู นะครับคือจะไม่เกิดกันทีเดียว แต่ทีนี้พอไปปฏิบัตินะครับ หมายใจเอาไว้แล้วว่าจะได้นั่นได้นี่จากการปฏิบัติ แล้วจะไปละตัณหาอะไรกันไอ้ที่หมายเอาไว้นะครับจะตัณหาก็ใช้ให้หมาย นะผมจึงได้พูดเสมอนะครับว่าเราเนี่ย ตัณหาอย่างหนาแน่นเป็นปุถุชน เขาเป็นนายคอยขี่คอ นะขี่คอบังคับให้เราทำนั่นทำนี่ บังคับให้เราไปตรงบังคับให้เราเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายทำอะไรตามตัณหาไปหมด นะครับใช้ตลอดเวลาแต่เราชินกับเขาว่า เขาใช้ไปจนกระทั่งเราไม่รู้สึกว่าเขาใช้ แต่ถ้าวันไหนก็ไม่เขาไม่ใช้ใช่บ้างเราว้าเหว นะ เหมือนขี้ข้าขาดนาย นะครับ ถ้าเป็นขี้ข้าเขาอยู่ตั้งนานถูกเขาใช้นานนะ พอปลดจากความเป็นขี้ข้าจากความเป็นทาสนะครับ พวกขี้ข้าพวกทาสเป็นคนที่โวยวาย นะ เหมือนในหลวงรัชกาลที่ 5ปลด ปล่อยคนจากความเป็นทาสเราเลย พวกนายไม่เท่าไหร่พวกทาสเองเดือดร้อน เพราะไม่รู้จะทำอะไรมันทำไม่ถูกแล้ว ชีวิต ตลอดมามีแต่ว่าทำตามเขาไม่ต้องใช้หัวไม่ต้องคิด นะจัดการอะไรเองเขาให้ทำอะไรก็ทำนั่นก็แล้วไปก็อยู่เป็นสุข พอไม่มีคนมาใช้อย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเพิ่งคว้างไปหมดว้าเหวไปหมดนะครับเขาไม่ชอบกลายเป็นงั้นไป นะ เราก็เหมือนกันนะครับ คนที่มีตัณหาหนาแน่นถ้าหากว่าไปปฏิบัติปรารภปฏิปทาที่เป็นเสี้ยนหนามของตัณหานะครับแรกๆก็จะรู้สึกว่า อึดอัดนะครับเพราะไม่ชิน นะ นี่เป็นประการสำคัญนะครับก็แสดงว่าตัณหาคอยจ้องจะขี่คออยู่ พอเขาไม่มีโอกาสจะขี่บ้างเราก็เดือดร้อนแทนว่างั้นก็แล้วกัน ท่านถึงได้บอกว่าบุรุษมีตัณหาเป็นเพื่อน นะครับ ตัณหาทุติโยปุริโส คนเรามีตัณหาเป็นเพื่อนนะ ขาดเพื่อนนั้นก็ว้าเหว นะไม่ใช่แค่เพื่อนเนี่ยเป็นนายด้วยนะครับคอยขี่คอบงการให้ทำตลอดทั้งวันลองดูสิครับ นะถ้าสังเกตตรงนี้จะเห็นว่าเขาใช้อยู่ตลอดเวลา กำลังเดินอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ตบหัวแต่ เนี่ยข้างขวาเดี๋ยวไปดูซะหน่อย ดูเหมือนจะมีร้านขายผ้าสวยๆไปซะอีกหน่อยข้างซ้ายล่ะ อาหารร้านนี้น่าจะอร่อยนะไม่แวะเข้าไปหน่อยหรือ โอ้ยข้างหน้ามีห้างสรรพสินค้าใหญ่โตเพิ่งสร้างใหม่หรืออะไร ถ้าไปดูซะหน่อยดีไหมเนี่ย นะครับ คอยตบศีรษะให้หันซ้ายหันขวามองตรงไปข้างนั้นข้างนี้ตลอดเวลา นะครับ แม้แต่ในเวลาที่ทำกุศลฟังธรรมก็ไม่ละเว้น เกิดมีใครขึ้นมา มาธุระเรื่องอะไรก็แล้วแต่ท่านทั้งหลายทำไมต้องหันไปมองเขาด้วย ทราบไหมครับว่าอะไรใช้ ปัญหาของท่านอะไรใช้ไปมอง นะคืออยากรู้อยากเห็นว่าใครมาแล้วมันธุระอะไรนี่ไม่เกี่ยวกับเรา นะครับ นี่เป็นเรื่องธรรมดานะว่าทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้ ให้เห็นนะว่าตัณหามันละเอียดสักแค่ไหน เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติเข้าไปเข้ากรรมฐานอย่างนี้ก็โอ้ยพวกคราวนี้จะเอาตัณหาอยู่หมัดไม่ได้ นะครับโดยเฉพาะไอ้ที่ว่าเนี่ยพอทำใจไว้ไม่ถูกตั้งแต่ก่อนไปแล้วเสร็จเลย เข้าได้เต็มที่เลยนะครับ นะไปเพื่อได้เอาบุญมันถูกไหมครับช่วยตอบหน่อยเลยครับ ไม่ถูกยังไงเอาบุญและเป็นบุญไหมการปฏิบัติอย่างนี้ ถ้าเป็นบุญเป็นบุญเราไปเอาบุญแล้วก็ ถ้าไม่เอาบุญแล้วไปทำไมก็เขาเป็นบุญเรารู้ว่าเป็นบุญเราถึงได้ไปปฏิบัติใช่ไหม แล้วบอกว่าเอาบุญไม่ถูกก็อีกแล้วจะให้เอาอะไร นะ <laughs> นะ อันนี้แหละเห็นไหมฮะวางใจยากเหลือเกินอันไหนที่เราเห็นว่าดี นะครับกล่าวคือเป็นบุญที่ประเสริฐและจะไม่ให้เราอยากได้ด้วยมันลำบาก นะครับ ไอ้ความอยากได้นี้มันไม่ออกหน้าออกตาเหมือนอยากได้รถอยากได้บ้านอยากอะไรได้คนนั้นคนนี้อะไรทำนองนั้นหรอก นะครับ พอเห็นว่าเป็นสาระเท่านั้นแหละ ความอยากตามเข้าไปเลยแต่ว่ามันสุขุมมันไม่โรดโผน นะ ก็ท่านทั้งหลายลองพิจารณาอย่างนี้แล้วก็แล้วกันว่าบุญเนี่ยเอาก็จริงๆเป็นสาระมานะ บุญที่ท่านจะได้นะ คืออะไรนะครับ ในเวลาปฏิบัติ นะบางคนก็พูดแต่ว่าบุญบุญบุญลองถามว่าบุญอะไรในปฏิบัติหาไม่ออก นะครับ ไอ้ที่ตัวเองเรียกว่าบุญน่ะคืออะไร คิดอยู่ตั้งนาน ในที่สุดแล้วไม่รู้อะไร <laughs> รู้แต่ว่าจะทำอย่างนี้ได้บุญก็แล้วกันไม่รู้ได้อะไร เอาเถอะยังไม่รู้ว่าได้อะไรก็นะ แต่ว่าผลของบุญนะที่มีติดตามมานะคืออะไร คนเราทำบุญเอาไว้หลังจากตายไปไหน ก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นะครับเข้าสุคติถึงสุคติโลกสวรรค์นั่นคือได้อะไรมา ก็ได้ชาติมา ได้ชรามาได้พยาธิมาได้มรณะมานั่นหรือต้องการพ้นทุกข์ ก็เป็นเหตุได้ทุกข์มานะครับ เพราะฉะนั้นคนต้องการพ้นทุกข์จริงๆต้องจิตใจจะต้องเป็นอย่างนี้คือแม้บุญก็ไม่เอา นะครับ เหมือนอย่างที่ท่านในสมัยโบราณ ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า หวาดหวั่นกลัวภัยในสังสารวัฏเห็นว่าเพศฆราวาสเป็นเพศคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีบรรพชาเป็นทางปลอดโปร่งเป็นทางเกษม ต่อมาก็ปลงผมและหนวดออกบวชเป็น นุ่งห่มผ้ากาสายะออกบวชเป็น บรรพชิตสมาทานศึกษานิสิกขาบททั้งหลายเป็นต้นอย่างที่ว่าไว้ในพระสูตรนะครับ ท่านเหล่านั้นต้องการบุญเลยครับที่ท่านทำอย่างไร เราเลย เห็นการเกิดเป็นภัยเห็นการแก่เป็นภัยเห็นการเจ็บไข้ได้ป่วยเห็นมรณะความตายเป็นภัยไปเสียทั้งนั้น คิดว่าอยู่อย่างนี้มันไม่พ้นภัยพวกนี้จึงไป ออกบวชประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นภัย ไอ้ที่ท่านจะที่ท่านประพฤติปฏิบัติจะเรียกว่าบุญหรือเรียกว่าอะไรท่านไม่สนใจ ขอแต่ว่าให้มันเป็นไปเพื่อพ้นภัยก็แล้วกัน นะ ต่อให้เรียกว่าบาปท่านก็จะทำอย่างนั้นถ้ามันเป็นพ้นภัยได้ ของเราเลยขึ้นอยู่กับบัญญัติโวหารพอเขาว่าบุญก็ชอบชื่นชอบ นะครับ เป็นอย่างนั้นไปเอาก็จริงๆอะบุญก็เพื่อการได้มาซึ่งชาติชราพยาธิมรณะรวมความว่าได้ขันธ์มา นะครับ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสสรรเสริญการปฏิบัติของท่านว่าเป็นไปเพื่อบุญเพราะฉะนั้นจงปฏิบัติเพื่อความ เพื่อบุญนี้เถิดนะครับ เห็นไหมตรัสไว้ในอีกสูตรหนึ่งว่าธัมมาปิโวปะหะตปาปะเกวะอธัมมา นะ คือตรัสอย่างนี้ก่อนว่า ธรรมที่เราแสดงแล้วแก่พวกเธอ ซึ่งมีอุปมาเหมือนแพ นะครับ ขอให้พวกเธอรู้จงรู้เพื่อสูงเธอว่า แม้ธรรมพวกเธอก็ต้องละจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงอาธรรม คือธรรมที่ท่านแสดงเป็นเหมือนแพ นะที่ช่วยขนถ่ายตัวท่าน นะละจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งโน้นได้เท่านั้น นะ ไม่มีสาระอะไรมากไปกว่านี้ นะเห็นไหมครับเรือแพที่เราอาศัยโดยสารละจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งโน้นพอถึงฝั่งโน้นแล้ว เราก็ทิ้งเรือหรือแพไว้ที่ฝั่งนั่นเอง ไม่ได้เห็นคุณอุปการะ ของเขา ไอ้ที่มันยิ่งไปกว่านี้นะครับ ถึงกับต้อง แบกเรือแบกแพไปไหนลูกคำคำเห็นว่ามันแหมเจ้าเนี่ยมันมีอุปการะเหลือเกินนะถ้าไม่ได้เจ้าฉันไม่อาจจะมา ถูกฝั่งนี้ได้หรอก ลูกคำคำไปนะสูบไปอะไรไปไม่ถึงกับทำอย่างนั้น นะครับ กุศลทั้งหลายนี่ก็เหมือนกันนะครับ ที่เกิดจากการปฏิบัติไม่ได้มีสาระอะไร ที่นอกเหนือไปจากการช่วย ละจากฝั่งนี้คือทุกข์ไปสู่ฝั่งโน้นคือพระนิพพานความสิ้นทุกข์ได้เท่านั้น นะครับแต่เราวางใจไว้ไม่หยุดอยู่แค่นี้ อกุศลนั่นนะก็อาธรรมคืออกุศลไม่ต้องพูดถึง ต้องละแน่ๆอยู่แล้วแต่แม้ธรรมคือกุศลหรือบุญก็ต้องละเหมือนกัน ละในที่นี้ก็คือว่าต้องไม่เล็งเห็นสาระ นะที่น่าปรารถนาอะไรอย่างอื่นที่นอกเหนือไปจากแค่ช่วยให้สุขพ้นทุกข์ นะครับ